สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการ์ตูนเรื่องใหม่ของค่ายรักพิมพ์กันนะครับ แต่ว่ามันเป็นหนังสือค่อนข้างเก่าประมาณหนึ่งนะครับ อาจจะหายากนิดนึง ถ้ายังไงก็แนะนำร้านมือสองหรือว่าใน Shopee อาจจะมีบ้างนะครับ ก็ลองไปดูกันนะครับ เรื่องนี้นะครับมีชื่อว่าพักนี้น้องสาวของพี่ดูแปลกไป แต่งโดยมาริมัตสึซาวะนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการ์ตูนแนว love comedy นิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีเซ็กซี่วาบหวามออกแนวทะลึ่งมากๆอยู่นะครับ จะมีหลายฉากเลยเนี่ยที่ส่อเสียดไปในทางเพศอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครให้น้องๆอ่านนะฮะ ก็ระมัดระวังบอกกล่าวตักเตือนหรือว่าชี้แนะน้องๆกันด้วยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างเรททีเดียวนะ เรื่องนี้นะครับ พักนี้น้องสาวของพี่ดูแปลกไปนะครับ ก็จะกล่าวถึงคันซากิมิซุกินะครับ ที่กำลังสับสนกับวิถีชีวิตของตนเองที่เปลี่ยนไปนะฮะ เนื่องจากตัวแม่ของเธอเนี่ยแต่งงานใหม่นะครับ ทำให้เธอต้องมาใช้ชีวิตร่วมกับยูยะพี่ชายต่างสายเลือดนะครับ ก็กลายเป็นพี่ชายต่างสายเลือดโดยอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ที่บ้านของพวกเธอเนี่ย พ่อแม่ก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านนะฮะ ก็จะแบบไปทำงานไม่ค่อยมีเวลา พี่ยูยะเนี่ยก็เลยต้องคอยดูแลน้องสาวอย่างมิซึกิ คันซากิอยู่ตลอดเวลานะฮะ แต่ว่าไอตัวน้องสาวเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ถูกชะตาไม่ถูกโลกนะครับ เข้ากันไม่ค่อยได้กับพี่ชายของตัวเองเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่ามีวันหนึ่งนะครับ ระหว่างที่เธอเดินไปที่สะพานลอยกำลังจะขึ้นนะฮะ กลับเจอวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่มีปีกนะครับ บินสยายอยู่บนกลางสะพานลอยนะครับ แล้วพยายามเนี่ยพุ่งตรงมาหาเธอนะครับ ทำให้เธอเนี่ยหมดสติไปนะครับ พอตื่นขึ้นมา แล้วเธอก็รู้สึกว่าเธอกำลังมีพฤติกรรมแปลกๆ แล้วก็รู้สึกกับพี่ชายแบบแปลกๆออกไปด้วยนะครับ ร่างกายเหมือนจะขยับไปเอง ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะฮะ จนตอนหลังเนี่ยเธอก็เลยมารู้สึกว่า วิญญาณที่เธอเจอตรงสะพานลอยตอนนั้นน่ะกำลังเข้าสิงเธออยู่นะครับ เธอคนนี้มีชื่อว่าฮิโยริ เป็นวิญญาณที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอนะครับ แล้วก็เข้าสิงร่างนะครับ เธอบอกว่าเนี่ยฉันจำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ นอกจากความรักที่มีต่อพี่โยยะนะครับ แล้วก็พยายามเนี่ย จะไปเกิดใหม่นะครับ จะไปสู่สุคตินะครับ แล้วเธอเข้าใจว่าการที่จะไปสู่สุคติได้นะฮะ ก็จะต้องมีอะไรกับพี่ยูยะให้จงได้นะครับ คือมีเพศสัมพันธ์นั่นแหละนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้บางทีเนี่ยคันซากิ มิซึกิเนี่ยถูกสิงร่างแล้วก็ฮิโยริเนี่ยจะเอาร่างของเธอเนี่ยไปนัวเนียกับพี่ชายของเธอเองนะครับ พยายามอ่อยเต็มที่นะครับ เซ็กซี่ พยายามให้พี่เนี่ยมีอะไรกับตัวเธอให้ได้นะครับ เพราะว่าเธอคิดว่าสิ่งที่จะพาเธอไปสู่สุคติ นั้นก็คือการมีเพศสัมพันธ์กับพี่ชายของตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วในโลกจินตนาการไม่เชิงว่าจินตนาการนะฮะ โลกหลังความตายของฮิโยริเนี่ย มันก็จะมีประตูบานหนึ่งนะครับ แล้วก็บันไดนะครับ ซึ่งบันไดเนี่ยตอนแรกก็จะมีขั้นเดียว ถ้าเกิดว่ามีความรู้สึกดีๆ มากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะฮะ บันไดเนี่ยก็จะทอดยาวไปที่ประตูตรงนั้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ฮิโอริเนี่ยเขาก็เลยให้กางเกงใน ตัวหนึ่ง กับตัวมิสกิเอาไว้นะฮะ กางเกงนี้ ก็จะเป็นกางเกงที่วัดค่าความรักที่มีต่อพี่ชายนะครับ ความสยิวกิ้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ยิ่งนางเอกนะครับ มีความรู้สึกสยิวกิ้วกับพี่ชายมากเท่าไหร่นะฮะ เกจ รูปหัวใจที่กางเกงในเนี่ยก็จะถูกเติมเต็มมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็กลายเป็นวิธีที่จะทำให้ฮิโยริเนี่ยได้หลุดพ้นได้ไปเกิดใหม่ ได้สู่สุคติไวยิ่งขึ้นนะครับ แต่ติดที่ปัญหาคันซากิมิซึกิเนี่ย เขายังไม่ค่อยสนิทกับพี่ชายนะครับ แล้วเขาก็พยายามต่อต้านอยู่ทุกวิถีทางเพื่อ ที่จะไม่ให้ มีอะไรกับพี่ชายนะครับ เรื่องราววุ่นๆเนี่ย ก็เลยเกิดขึ้นนะครับ แล้วพี่ชายเห็นเข้าก็เลยรู้สึกว่าพักเนี้ยน้องสาวเนี่ย ดูแปลกๆไปนะ ทำไมมาบางทีก็มายั่วยวนตัวเองนะฮะ บางทีก็ทำอะไรแปลกๆคุยคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเป็นชื่อเรื่องว่าพักนี้น้องสาวของพี่ดูแปลกไปนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาซื้อได้นะครับ กับร้านมือสองใน Facebook หรือว่า Shopee ดูนะครับ เพราะว่า หน้าร้านในรักพิมพ์เนี่ยคงจะหายากแล้วล่ะ ช่วงนี้ก็โดนถล่มด่าจากลูกค้าอยู่นะฮะ เพราะว่า ของไม่ค่อยมี หรือว่าพอสั่งไปแล้วมันใช้เวลา นานมากๆนะฮะ กว่าจะได้ของนะ ถ้าสนใจนะครับก็ อย่าลืมไปหาซื้ออ่านกันนะครับ แล้วก็ถ้าชอบช่องนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนพร้อมกับไปดูเพลย์ลิสต์เก่าๆของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ